คืนนี้สี่ทุ่มครึ่งเรามีนัดกันสำหรับลิเวอร์พูลค่ะ ที่จะต้องออกไปเยือนนิวคาสเซิลนะคะ ก็เป็นนัดที่ สาม ของฤดูกาลแล้วนะคะ นัดแรกลิเวอร์พูลบุกไปเสมอเชลซี หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แล้วก็นัดที่ สอง เปิดบ้านเอาชนะ
บอร์นมัธ
ได้ที่ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ในเรื่องของความพร้อมลิเวอร์พูลได้แม็กอลิสเตอร์นะคะ ที่พ้นโทษแบนกลับมาแล้วเนาะทางด้านของอิบราฮิมาโกนาเต้มีปัญหานิดนึงค่ะ คล็อปยืนยันว่าเกมนี้ไม่น่าจะพร้อมลงสนามเตียโก้คาทาร่ากับเคอร์ติสโจนเกมนี้ก็ยังไม่พร้อมนะคะ ส่วนเทนค่ะน่าจะพร้อมลงสนามได้ ด้านของนิวคาสเซิลค่ะ เปิดหัวฤดูกาลมาอย่างยอดเยี่ยมเลยนะคะ คือการเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไป ห้า ประตูต่อ หนึ่ง เลย แล้วก็ในนัดที่สองเนี่ยพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นการบุกไปพ่ายนั่นเอง แต่ก็แพ้แบบไม่ได้แย่ รูปเกมคือสู้ได้เลยนิวคาสเซิลนี่เรียกได้ว่าดุดันเอามากๆเลยนะคะ แต่ว่าก็มันจะออกไปทางแบบแพ้ทางลิเวอร์พูลนิดนึงเนาะ เพราะว่าการเจอกัน สิบสาม นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกเนี่ยลิเวอร์พูลไม่เคยแพ้เลยนะคะ ก็แบ่งเป็นชนะไป เก้า แล้วก็เสมอกันไป สี่ แล้ว
สองฤดูกาล
ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็เอาชนะได้ทั้งเหย้าแล้วก็ทั้งเยือนเลย ก็คือรวม สี่ นัดชนะรวด แต่ในเรื่องของสถิตินั้นก็เอามาตัดสินในปัจจุบันไม่ได้นะคะ เพราะว่าโอ้โหนิวคาสเซิลเนี่ยมีการเสริมทัพที่แข็งแกร่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาทีมได้เยอะขึ้นมากๆเลย แต่ทางด้านของลิเวอร์พูลเรานั้น ระบบก็ยังถือว่ายังไม่ลงตัวเนาะต้องมีการปรับอีกเยอะเลยค่ะสำหรับเกมในวันนี้นะคะ การที่ลิเวอร์พูลออกไปเยือนนิวคาสเซิลไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะคว้าสามแต้มกลับมาได้ เพราะว่านิวคาสเซิลเขาก็แข็งแกร่งขึ้นมากๆเลย แต่ก็ใช่ว่าลิเวอร์พูลจะบุกไปคว้าสามแต้มในบ้านของนิวคาสเซิลไม่ได้นะ อันนี้ก็ต้องรอดูนะคะว่า วันนี้เจอร์เก้นคล็อปจะวางแท็กติกยังไง แล้วก็จะใช้เอนโดลงในตำแหน่งเบอร์หกเลยหรือเปล่าในเกมนี้ วันนี้การจัดตัวในตำแหน่งแดนกลางของลิเวอร์พูลก็น่าสนใจมากๆเลย ถามว่าวันนี้สกอร์เท่าไหร่ดีนาว ก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะว่าแนวรุกลิเวอร์พูลพร้อมที่จะทำประตู แต่ว่าแนวรับก็พร้อมที่จะเสียอยู่ตลอดเวลาเลยนะ ถามว่าสกอร์วันนี้นาวคิดว่าเท่าไหร่ดี ก็คิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะบุกไป เอาชนะนิวคาสเซิล สองหนึ่งแล้วกันนะคะ